รื่อยๆพี่น้อง เลยเจอไม้แข็งครับ พี่น้อง สู่งาน ฟันกระซึกครับ พี่น้อง ฟันถอยเลยครับ รับไม้รับไม้ สู่สิเบิดแล้วครับ คุ้มแล้วพี่น้อง สู้ไม่คุ้มแล้ว ตั้งสู้กันครับ กันจักหน่อยแล้ว เอาปานกลาง อย่าตึงหลายเลยพี่น้อง อู้ ฮ้อนครับ บ่าใหม่พี่น้อง เกลียดบ้างครับ โซ่เบิด ถึงว่าประมาณพี่น้อง รับ รับ มาที่นี่ แต่ไม่มารับกันครับ นี่กันสิได้ป่ะพี่น้อง อะไรเนาะ ต้องหาไม้มารอง มันยังก็ได้แล้วครับ ไม้มะขามเก่าครับ ไม้มะขามเก่า ตัดทำไมตะดวนพี่น้องกินคู่ไว้ล่ะ กันลื่นครับ กันลื่น เอา แม่นบ่ล่ะพี่น้อง สิบ่ฮะ สิเนาะ <laughs> โอ้ สู่ลมเลยครับ ถือไม้เก่าพี่น้อง ถือไม้อัน ถือไม้อันแห้งครับ ไม้แห้งแก่นพี่น้อง แต่หลายปีแล้ว เผาถ่านครับ เผาถ่าน เอาไว้ปวกกินพี่น้อง <laughs> โอ้ ขอนพอพี่ก็ครับ ยังมาพิงเนาะพี่ หาไม้คือเก่านะพี่น้อง โอ้ <laughs> กันพอพริกแล้วพี่น้อง น้อยๆ หนุนเข้าไปครับ กันพริกพี่น้อง กันพริก จามพุ่นครับ โอ้โหทีเด้อพี่น้อง จามพุ่นครับจามพุ่น พุ่นไม้พี่น้องพุ่นไม้ ทีละเขียวแบบนี้นะครับ เขียวโซเบิดโซเลื่อยเบิดแล้วพี่น้อง คมกริบเลย ตัดไม้น้อยก็ได้หรอกครับ ตัดไม้ใหญ่บ่ได้เด้พี่น้อง สู่เขาเบิดแล้ว เบิดแล้วพี่น้องแต่งยากจักหน่อยครับสู่เบิดบ่คือสู่ใหม่ๆพี่น้อง คมจิบคมจิบ เลื่อยเขาบ่เขาก็อยู่กับเขียวนะครับ แรงบ่แรงอยู่กับสุเลื่อยพี่น้อง คมบ่คมอยู่กับสุ เลื่อยก็ได้ ตามที่ประสบการณ์มา ใช้จนซ่อมเป็นพี่น้อง ใช้จนซ่อมเป็น10 กว่าปีครับ ใส่เลื่อยมา ใส่ไม่แต่เลื่อยน้อยสิแหละพี่น้อง ตัดแต่ไม้น้อยจอกลอกแจ๊กเล็ก เลื่อยสมัยเก่าซื้อมาเครื่องน้อยๆนะครับเนาะ ราคาสูงนี่ครับเลื่อยได้กี่ ซื้อเครื่องน้อยมาห้างรู้พี่น้องพังรู้เสียรู้ ให้ไม่ตัดข้าวเดียวก็ได้ เข้าบ้านครับ เลื่อยสตาร์ทบ่ติดพี่น้อง <laughs> ซุมื้อนี้ซ่อมเป็นบ่แล้วเลื่อย เลื่อยน้อยก็พังไว้แน่เนาะพี่น้อง อ้วนลูกสูบเปลี่ยนลูกสูบกับเฮ็ดเองนะครับ ครับจังสีพี่น้องสูตรผมสีตรงๆจักหน่อยสีเอียงๆขึ้น หมุนสบายจักหน่อยยามรับ หมุนมาสิครับ ไม้ทางสบายอัน หมุนนั่นจั่งซี้พี่น้องเบิ่งมือผมด้วยครับ เอาลับบ่ดีก็คมบ่โดนนะพี่น้อง เลื่อยแต่ลับบ่เป็นก็คมบ่โดนนะครับ เทียก็อยู่กับยี่ห้อโซ่นำเด้อพี่น้อง โซ่ดีแน่บ่ดีแน่ยี่ห้อครับ ยี่ห้อดีก็ลับ มื้อหนึ่งเทียลับเทียเดียวก็มีครับ มื้อหนึ่งครับ แล้วแต่เนื้อไม้พี่น้อง ตัดไม้นำหัวไฮ่ปลายนาไปครับ บ่ได้ตัดไม้ใหญ่คือเพิ่นดอกพี่น้อง ตัดนำหัวไฮ่ปลายนาไป ไม้น้อยๆ บาก็ 11 นิ้วแน่ 12 นิ้วแน่ ใส่ใหญ่กว่านี้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไม้น้อยก็เอาส่ำนี้ก็พอแล้ว ใส่โซ่รุ่นกลางครับ เอา ถือไม้แข็งโซ่เสียพี่น้อง ต้องลับแต่งจักหน่อยครับ ไปนำขีดเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นมีขีดอยู่ เขาเจ้ามีขีดให้เฮาอยู่ ว่าไปตรงไหนของแขวเลื่อย เอียงไปทางหน้าจักหน่อยครับ ทางคน พี่น้อง ไม้โดนจักหน่อยครับ มีดินมีมอด ถืกโซ่เสียไว้ครับ แต่งจักหน่อย ปกติตัดเทียสองเทียก็พอเลยพี่น้อง จอดจอด นี่โซ่เบิดนะครับ แต่งไปนำนะพี่น้อง เป็นยิบยับยิบยับเลยพี่น้อง เรียบร้อยฝั่งนี้ ที่ทางกลับมาฝั่งนี้พี่น้อง มีสองฝั่งเลยครับ เลื่อยโซ่ โซ่มีอยู่สองทางเลยพี่น้อง ทางนี้ก็สิลับ ทางผมบ่ถนัดจักหน่อยแล้วครับ ทางนี้บ่ถนัดปานใดเด้อพี่น้อง แจ๋วคมจิ๊บ เพิ่งเดียอยู่ติ่งหนึ่งครับพี่น้อง ก็ได้ใส่อยู่ ใส่อยู่หนึ่งติ่งสองติ่งไปครับ นี่คมกิ๊บแล้ว ผมพี่น้อง เพราะขี้ฝุ่นติดออกครับ เดี๋ยวให้แก่นนะเฮ็ดยากครับ ตามกี่เที่ยสองเที่ยจอดจอดก็พอเลยพี่น้อง <laughs> ทางนี้บ่ถนัดครับ เดี๋ยวเฮาลื่นพี่น้อง เดี๋ยวเฮาลื่น อ่ะ งัดไป งัดไป โอ้ เบิดแต่งยากครับ ใส่ได้อยู่จัก ไม้ได้หลายตันนี่หรอกครับ สู้กันเลย ไปตัดได้พี่น้อง แต่ผมบ่ได้ไปตัดหรอก ผมเปรียบเทียบครับ ตัดไม้ขึ้นรถขึ้นหยังก็สิได้หลายตันนี่แหละครับ สู้เสียทรงพี่น้อง ถืกไม้แข็งครับ คมจิบ คมจิบ สูตรผมนะครับพี่น้อง เนี่ยแหละครับ เยี่ยม คมครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆ ครับ เบิ่งไกลๆ ครับ เบิ่งไกลๆ พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสู้พี่น้อง สู้สิเบิดเลยเด้พี่น้อง ฟังเบิ่งนะครับ เบิ่งครับ ตะกี้แข้วสู้พี่น้องพี่ ก็เดือยไปเลยครับ เดือยก็เจียหลายเลยครับ ต้องเจียเรื่อยๆ ครับ ห้อยบันครับ ห้อยบา กี่แข้วอยู่พี่ จะหมดแล้ว เลื่อยก็หลายปีแล้วครับ บ่ค่อยได้ออกงานพี่น้อง เลื่อยก็บ่ค่อยได้ใช้ ตัดฟืนเผาถ่านเนาะ บรรยากาศลมดีครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ อันนี้กล้องมันถือพี่น้อง ขอบคุณครับ